จาก CMYK Cosplay นะครับ อันนี้เขาเป็นเจอริโนจากโจโจ้นะครับ ชุดอาจจะแปลกๆหน่อย
อ่า
เพราะว่าเราต้องแบบว่าใส่อะไรที่มันดูแบบว่า unique unique นิดนึง
ใช่เพื่อความ unique เดี๋ยวเราจะแบบไม่เด่นไงเราเป็นถึงกรรมการเนาะอ่ะเดี๋ยวพูดถึงบรรยากาศหน่อยค่ะวันนี้การประกวดเป็นยังไงบ้างทั้ง 17 ทีมของเรา
ครับวันนี้นะ ทั้ง 17 ทีมผมรู้สึกว่าแต่ละคนแบบเจ๋งมากเลย คือทุกคนแบบว่าซ้อมมาดีแล้วก็ไม่มีอะไรติดขัดแล้วค่อนข้างที่จะทำได้ดีมากเหมือนงานนี้คัดมาแล้วอ่ะ
อ่าใช
คือคัด่เอาหัวคือคัดเอาคนที่เก่งๆขึ้นมาแล้ว ซึ่งแต่ละคนนะครับก็จะมาโชว์ความสามารถแต่ละคนไม่เหมือนกัน มาในคนละแบบคนละธีมเลยมีทั้งน่ากลัวมีทั้งแบบดราม่า
อ่า
มีทั้งแบบแอคชั่นคือมีหลายแนวมาก ซึ่งแต่ละคนก็ทำได้ดีมากๆเลย
เรียกได้ว่าเข้มข้นเลยสำหรับวันนี้
ใช่ใช่
แล้วมีแอบกระซิบกระซิบไหมเรากระซิบกันเบาๆไม่มีใครได้ยินมีแบบโชว์ไหนที่ประทับใจเป็นพิเศษไหมคะในใจเบาๆเราได้ยินกันสองคนแต่ออกมานะ
โอ้ ยากเลยนะเนี่ย
เออ
โอ้ยากเลยนะเนี่ยเพราะแต่ละคนก็คือทำได้ค่อนข้างดีนะครับ บางคนก็อาจจะ inner ดี บางคนก็ชุดสวยมากอะไรเงี้ยแต่ถ้าให้ผมเลือกครับ โอ้โห
ใจในใจสักอันหนึ่ง
เอาเป็นชุดเป็นเอลซ่าแล้วกัน
อ๋อ
เพราะว่าผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักเรื่องนี้ดี
อืม
นะครับผมแล้วก็วันนี้ก็ถือว่าแบบว่ามาครบจริงๆ มีทั้ง prop มีโอ้โหของเล่นเยอะมากแล้วก็แม่บ้านก็ได้ทำงานด้วย
แม่บ้านทำงานอย่างเต็มที่เลยค่ะ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นโชว์ที่ดีโชว์หนึ่งในวันนี้ครับ
อ่ะ ใช่ค่ะแล้ววันนี้ไหนลองดูซิวันนี้มีน้องๆหนูๆหลายๆคนมาที่งานมหกรรมนิยายของเราค่ะมีน้องๆคนหนูๆคนไหนสนใจการคอสเพลย์ไหมคะ มีไหมมีไหมมีใครดูแล้วชอบบ้างขอดูมือหน่อยใครชอบใครชอบขอดูมือหน่อย
น้องๆหนูๆน้องๆหนูๆ อ๋อเยอะเลยนะครับผมจริงๆทุกคนเนี่ยเขามีความ
เออ
มีหัวใจของการคอสเพลย์อยู่แล้วแหละแต่ว่ายังไม่รู้ตัว
ใช่ อืม
ตอนเด็กๆเคยเป็นไหม
เค
เคยดูปาวุ้นจิ้นเราอยากเป็นจันเจ้า
ย อ่าใช่
ไม่หนูต้องดูเซเลอร์มูนดิใช่ไหม
อ๋อเหรอ
ทุกคนจะดูหนังแล้วแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเป็นตัวนี้จังเลยอะไรเงี้ยนั่นคือหัวใจของการคอสเพลย์ละ
ใช่เลยนะคะตอนเด็กๆก็ดูโดเรมอนอยากตัวสีฟ้า
ครับ อยากตัวสีฟ้าก็เลยซื้อสีมาทาโดนแม่ตี
โดนแม่ตี
ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้วนะน้องๆหนูๆห้ามทำนะคะสีอันตรายนะอ่ะแต่ว่าก็นี่แหละค่ะการคอสเพลย์เนาะก็เป็นการได้เป็นตัวละครที่เราชอบ
ใช่
เนาะแล้ววันนี้มีอะไรอยากจะลองบอกน้องๆไหมว่าเนี่ยถ้าสนใจอ่ะมันไม่ได้เริ่มยากขนาดนั้น ถูกไหมการคอสเพ คุณน็อกเริ่มคอสเพลย์จากตัวอะไรคะครั้งแรกเลยจำได้ไหม
ครั้งแรกเหรอครับผม ถ้าเอาแบบจริงจังนะถ้าจริงจังเลยก็จะเป็นซาบุสะจากนารูโตะครับ
โอ้
ก็คือเป็นตัวละครที่เราชอบอย่างแรกเลยเราต้องชอบก่อนนะแล้วก็อย่างที่สองต่อมาก็คือเป็นตัวละครที่เราสามารถที่จะสามารถคอสได้โดยที่ไม่ต้องใช้งบประมาณเยอะแล้วสามารถที่จะทำมันขึ้นมาเองได้ง่าย
นี่ไง
แล้วก็ที่สำคัญคือตอนนั้นผมเลือกเพราะว่ามันเป็นตัวละครที่ปิดหน้าปิดตา
ปิดหน้า
เพราะว่าตอนเราเข้าวงการนะครับผมมาแต่งหน้าไม่เป็น เราก็เป็น ผู้ชายปกติเราไม่ได้แต่งหน้าทุกวันเหมือนผู้หญิงถูกไหมเราแต่งหน้าไม่เป็นเราก็เลยเลือกตัวละครที่มันปิดหน้าปิดตาหน่อยจะได้แบบว่า
ใช่ใช่
สะดวกในการคอสมากขึ้น
ใช้เวลาน้อยใช้เวลาน้อยเน้นประหยัดเวลานะคะ
ใช่ ผมเชื่อว่าแต่ละคนก็ไม่ได้เป็นมาแต่ต้นครับอย่างผมก็เนี่ยไม่เป็นเลยนะก็ใช้เวลาฝึกนานพอสมควรกว่าจะแต่งหน้าเป็นของผมนี่3 ปีได้เลยนะถึงจะเริ่มแต่งหน้าเองได้นะครับ
ก็เรียกได้ว่ามันก็ได้ฝึกทักษะต่างๆใหม่ๆด้วยเนาะไม่ว่าบางคนนี่ตัดชุดเองเลย
ใช่ครับ ใช่นี่ไง
ใช่ไหม
ตัดเอง
นี่ชุดนี้คุณน็อกก็ตัดเองนะคะเป็นงานการคอสเพลย์บอกเลยว่ามีหลายทักษะนะคะที่ได้ลองฝึกจากการทำกิจกรรมนี้แน่นอนนะคะใครที่สนใจเนี่ยก็ลองดูก็ได้เนาะเขาเป็นตัวละครที่ชอบเริ่มต้นง่ายๆก่อนก็ได้ค่ะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันน่าสนุกมากแล้วก็ เดี๋ยวเราดูคะแนนตอนนี้กำลังวุ่นวายอยู่นะคะมีใครเชียร์อะไรในใจไหมหรือว่ามีใครอยากสอบถามอะไรคุณน้องไหมคะถ้ามียกมือได้เลยนะ
มี ใครมีคำถาม
เราแบบพูดคุย
ผมถามได้ไหมครับว่าทำไมวันนี้ถึงมีขึ้นจอเยอะจัง
ทำไมวันนี้ถึงแกงคณะกรรมการเราเยอะจังเลยคะ
แกคณะกรรมการมากเลยนะ
มี รูปคุณกิ๊กด้วยใช่ไหม
มีครับมี
เห็นมีรูปคุณกิ๊กด้วยมีคุณน็อกคุณกิ๊กโดนเอาขึ้นจอนะคะโดนแกงกรรมการกันเต็มที่เลยอย่างนี้
คุณ กิ๊กด้วยครับ จริงๆถ้าเกิดเขารู้ว่ากรรมการอีกท่านหนึ่งเป็นใครก็คงไม่รอดนะ
น่าจะไม่รอดเหมือนกันน่าจะโดนเหมือนกันนะคะ
ไม่น่าจะรอดนะ
แสดงว่านี่เป็นกรรมการขวัญใจสำหรับผู้เข้าประกวดเลยนะทั้งสองท่าน
ต้องขอบคุณน้องๆด้วยนะครับ
เขารัก เขารักเขาเลยแบบหยอกเล่น
ใช่ต้องขอบคุณน้องๆมากๆครับที่ให้ความสนใจแต่ก็ไม่ได้มีผลต่อคะแนนนะครับ
ไม่ได้มีผลต่อคะแนนนะคะกรรมการยืนยันเลยอ่ะบอกได้เลยว่าวันนี้ให้คะแนนยากเนาะค่อนข้างแบบเต็มเหนียวทุกทีมเลย
ยากครับยากค่อนข้างที่จะยากมาก ใช่เพราะว่าวันนี้ก็อย่างว่าแหละครับแต่ละคนมาโดดเด่นไม่เหมือนกัน แล้วก็เลยต้องแบบโอ้โหให้คะแนนกันปวดหัวเหมือนกันวันนี้ที่สำคัญคือทุกคนเก่งมาก
อ่ะแล้ววันนี้คุณน็อกลองเดินงานเล่นหรือยังคะยังเนาะ
ก็มีครับมีเข้าไปข้างในบ้าง
อ๋อ ใช่
แล้วก็ อยู่ตรงนี้แหละ
ใช่วันนี้คุณน็อกนะคะก็อยู่กับเรามาตั้งแต่ 10:30 เลย
ใช่ครับ
มาตั้งแต่เช้านะคะใครที่จริงๆเดินผ่านไปผ่านมาค่ะ Cosplayer ของเราสามารถถ่ายรูปได้
ได้ครับได้ครับขอน้องๆถ่ายรูปได้แต่ว่าต้องขอหน่อย
นะ เรียก สะกิดสะกิด ใช่สะกิดสะกิดขออนุญาตถ่ายนะคะชอบตัวละครไหนลองเดินเข้าไปสะกิดสะกิดขอถ่ายรูปด้วยหน่อยนะคะถ่ายได้เลยนะ
ขอหน่อย แล้วก็ใครที่อยู่ข้างนอกนะครับยังไม่ได้เข้าไปข้างในคือข้างในผมเห็นมีบูธนึงน่าสนใจมากที่ข้างในเขาจะเป็นห้องแล้วก็ฉายโปรเจคเตอร์คือแบบเฮ้ยไปถ่ายรูปก็น่าสนุกเหมือน
ใช่ อันนั้นคือ โซนของ The Novel Verse
ใช่ไหม
บอกแล้วว่าสวยมาก
ใช่
แล้วก็
บรรดาคอสเพลย์เนี่ยเข้าไปแบบว่าเซลฟี่หรือว่าถ่ายวิดีโอถ่ายคลิปเล่นได้นะ
ใช่ ใครที่แต่งคอสมานะคะว่างๆระหว่างรอก็ลองเดินเข้าไปได้นะคะในโซนของ The Novel Verse ค่ะเป็นโซนที่ถูกจัดเอาไว้สวยมากๆเลยถ่ายรูปลง Facebook นะคะติด Hashtag
อ่า
มหกรรมนิยายนานาชาติ 2022 และ The Novel Verse ค่ะลุ้นรับ Gift Voucher อีกต่างหาก
มีรางวัลด้วยเหรอเดี๋ยวผมไปถ่ายแล้ว
ใช่ Gift Voucher ตั้ง 1,000 บาทนะคะ
โอ
10 ท่านเลยลอง้ไปลุ้นดูได้นะคะสนุกสนุกถ้าไม่ได้รางวัลก็ยังได้ภาพสวยๆไง
ใช่ใช่ใช่
ใช่ อ่ะตอนนี้เป็นไงบ้างคะผลคะแนนกำลังตึงเครียดเลย
ตึงเครียดมากตอนนี้เพราะว่า
ตึงเครียดกรรมการก็ตึงเครียด
อ่านลายมือของคณะกรรมการคนนี้ไม่ออกนะต้องขอโทษ
หรอ อย่างนี้ก็ได้หรอ
ทีมงานด้วยนะครับ
แล้วอย่างนี้เราเล่นเกมกันหน่อยไหมคุณน้องขา
เอามีเกมด้วยเหรอครับ
นั่นดิเรามีเกมไหม
เกมอะไร
เรามีของรางวัลป่ะ เอิกอักเอิกอักใหญ่เลยอ่ะ วันนี้เป็นยังไงบ้างคะแนนตึงเครียดจังอะนี่เราพูดมาเกือบ10 นาทีแล้วยัง
แต่ว่าวันนี้นี่ผมรู้สึกว่า มันหลากหลายดีนะพวกขึ้นมาประกวดคือมันมีทั้งอนิเมะมีทั้งเกมมีทั้งแบบหนังดิสนีย์คือแบบมีแบบทุกอย่างเยอะไปหมดแล้วผมรู้สึกเหมือนกับเรามาดูหนังหลายๆเรื่อง
ใช่
มันก็เพลินนะผมรู้สึกว่าเพลินแค่มาดูก็เพลินแล้วแล้วทุกคนคือเล่นแบบโหยังกับแบบบอร์ดเวย์เหมือนละครเวทีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ
feel บางอันก็ feel หนังกลางแปลงนะนั่งดูสนุกเลย
ใช่ใช่นั่งดูแบบนั่งดูก็สนุกแล้วทุกคนคือเล่นสนุกมากจริงๆผมชอบแล้วก็ ทั้งเวทีด้วยผมว่าเวทีของงานค่อนข้างที่จะทำออกมาได้ดีมากก็คือมีจอให้น้องๆได้เล่นให้ได้ create การแสดงเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะตรงนี้ก็โอ้ถือว่า
ใช่ ก็สามารถ สร้าง attractive กับตัวจอตัวกรรมการได้ดีเนาะ
ใช่ ใช่ใช่ครับก็มันก็มีผล องค์รวมของการชมด้วย
ใช่ โอ้ยแล้วอย่างนี้ แหมวันนี้คณะกรรมการของเราอุตส่าห์คอสเป็นตัวละครจากเรื่องโจโจ้ซะด้วย
โจโจ้ครับโจโจ้
เนาะก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะคะใครที่ มีใครไม่เคยดูโจโจ้ต้องถามว่าใครเคยดูสิ ใช่ไหม
น่าจะเคยผ่านตา
ผ่านหูผ่านตา
หรือว่าใครที่ไม่เคยดูนะผมคิดว่าทุกคนอาจจะเคยเห็นมีม
เคยเห็นมีมโจโจ้
<laughs> หรือว่าต้องผ่านตาบ้างแหละ
เพราะท่า pose เขานี่ค่อนข้างที่จะ unique นะ ไหนลองยืนไหมคะ
ต้องยืนด้วยเหรอ
ลองยืน pose อ่ะ โอ้ยนี่เป็นไง
inner ต้องมาใช่ไหม
นี่น่าต้องมาแล้วจังหวะเนี้ย มันจะขาดได้ยังไงนะคะ
ก็เป็นเอกลักษณ์ของการ์ตูนแต่ละเรื่องก็เหมือนกันครับวันนี้ผู้ประกวดที่ขึ้นมาประกวดเขาก็ต้องหยิบเอาเอกลักษณ์ของตัวละครเอกลักษณ์ของเรื่องเรื่องนั้นมาใช้ตรงนี้ก็จะทำให้ ความเป็นตัวละครหรือว่า character ออกมาได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
เราก็จะเห็นวิธี represent ตัวละครแต่ละตัวจากแต่ละแบบเนี่ยไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ใช่
นิยายก็แบบนึงเกมก็แบบนึงอะไรอย่างนี้
ใช่ครับซึ่งจริงๆผมว่ามันการประกวดเนี่ยมันยากนะกับการที่เราจะเค้นเอาความเป็น character ของตัวละครออกมาให้ท่านผู้ชมได้ดูเพราะว่าท่านผู้ชมแต่ละคนไม่ใช่ว่าจะดูการ์ตูนทุกๆเรื่องหรือว่าหนังทุกๆเรื่องบางเรื่องเขาก็ไม่รู้หรอกว่าเรื่องที่เอาขึ้นมาให้โชว์เนี่ยเป็นเรื่องอะไรแต่ว่าใครที่สามารถสื่อให้คนดูรู้ได้ว่าตัวละครนี้เป็นยังไงได้อันนั้นคือคนที่เก่ง
ใช่แล้วอย่างนี้คุณน็อกก็เคยลงประกวดใช่ไหมคะ
เคยครับเคย
เคยแล้วก็เป็นไงบ้างประสบการณ์การประกวดคุณน็อกไหนลองเล่าหน่อย
ประสบการณ์การประกวดเหรอครับผมบอกเลยว่าถ้าผมมาประกวดยุคนี้เนี่ยน่ากลัวมาก <laughs> โชคดีที่เกิดก่อนนะเพราะว่าน้องๆแบบว่ารุ่นหลังเนี่ยโอ้โหเก่งมาก
ไม่แต่ว่าคุณน็อกก็เก่งไม่งั้นจะมาเป็นกรรมการของเราได้ยังไง
เออ ใช่ แต่เราก่อนหน้านี้ไง <laughs> เก็บเกี่ยวประสบการณ์จากการดูน้องๆนี่แหละแล้วก็เอาไปนำไปใช้ <laughs>
ใช่ เทคนิคเนาะต่างๆมันก็มีการอัปเดตเรื่อยๆ
ใช่ครับซึ่งน้องๆแต่ละคนก็สามารถมาขอความแนะนำจากคณะกรรมการด้วยก็ได้นะเพราะว่าบางทีเราอยู่ในพาสของกรรมการเราก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งและเราเข้าใจนะว่าบางทีเวลาเราไปประกวดเราก็อาจจะไม่มีเวลาซ้อมหรือว่ามี การจำกัดในการทำอย่างเช่นเราอาจจะทำ prop ไม่เก่งนะหรือว่าเราอาจจะตัดชุดไม่เก่งตรงนี้แต่ว่าเราก็จะมีส่วนที่เราแบบโดดเด่นขึ้นมาเราก็จะดึงส่วนนั้นขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งใครที่ รู้สึกว่าเรายังขาดอะไรก็มาถามหรือว่ามาขอคำแนะนำจากคณะกรรมการก็ได้หรือว่าพี่ๆน้องๆที่เขาประกวดที่เขาเก่งๆก็มีอะไรเงี้ยผมเชื่อว่า สังคมคอสเพลย์เราก็น่าจะคุยกันได้ง่ายแล้วก็แบ่งปันกันไม่มีใครคัดต่อกัน
เนาะก็อย่างที่ว่าเลยค่ะสำหรับผู้เข้าประกวดเนาะใครที่อาจจะอยากรับเป็นคอมเมนต์จากคณะกรรมการก็ลองเดินมาถามได้เลยนะคะ
ใช่เราก็จะพูดคุยกันเหมือนพี่น้องคอสเพลย์กันนี่แหละ
เนาะ นั่นเองเพื่อที่เราก็จะได้มีการพัฒนา
ใช่
ใช่ไหม
จริงๆไม่ใช่เฉพาะกรรมการหรอกผมเชื่อว่าคนดูหลายๆคนก็จะรู้สึกได้เวลาที่ดูว่าเอ๊ะ มันขาดอะไรหรือเพิ่มเติมอะไรก็คือการได้คุยกับคนดู เพื่อที่จะรับคำติชมหรือคำแนะนำอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันดีนะทำตัวเหมือนกับน้ำที่ไม่เต็มแก้ว
ใช่
ใช่โชว์เราก็อาจจะแบบว่าเราอาจจะได้อะไรคำแนะนำดีๆจากคนดูที่เราแบบอาจจะคาดไม่ถึงเล็กๆน้อยๆผมว่าถ้าเอามาปรับมันก็จะทำให้สมบูรณ์ยิ่งขึ้น
เนาะบางที คนละมุมมองเราอาจจะตกมุมมองใดมุมมองหนึ่งไป
ใช่ครับใช่ครับบางทีเราอาจจะได้คำแนะนำดีๆจาก
กัน
คนดูที่ไม่ใช่คอสเพลย์เลยแต่เขาเป็นคนดูแล้วเขาเห็นว่าเอ๊ะ
ใช่
ตรงนี้มันน่าจะเพิ่มเติมอะไรหน่อยไหมอะไรเงี้ยผมว่าถ้ามันเป็นคำแนะนำที่ดีเราก็สามารถเอามาปรับใช้ได้เหมือนกัน
นี่เลยนะคะสำหรับการรับคำแนะนำต่างๆเนี่ยบอกเลยว่ามันก็ดีเนาะทำให้เราได้พัฒนาตัวเองไปได้ไกลๆนะคะสำหรับใครที่เป็นสายประกวดหรือว่าอาจจะสนใจงานนี้อาจจะแต่งมาเดินเล่นเฉยๆงานหน้าก็เนี่ยลองแอบฟังดู ไปลองลงประกวดเวทีเริ่มจากเวทีเล็กๆก่อนก็ได้เนาะ
ใช่ จริงๆทุกวันนี้เวทีประกวดคอสเพลย์ก็เยอะมาก มากจริงๆใช่ทั้งเวทีเล็กเวทีใหญ่ถ้าเราอาจจะเริ่มจากเวทีเล็กๆก่อนก็ได้ครับหรือใครที่อยากตื่นเต้นหน่อยก็มาเวทีใหญ่เลยก็ได้
มีมาแบบมากเลย เวทีใหญ่เลยเริ่มครั้งแรกก็คืออันเบลอ
เออเวทีใหญ่เลย ใช่แต่ถ้าเราเริ่มจากสิ่งที่ยากเราก็จะได้รับคำแนะนำจากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือว่าได้รับ เขาเรียกว่าอะไรมันบรรยากาศอะไรเงี้ยเวลาขึ้นมาครั้งต่อไปสมมติว่าเราขึ้นเวทีใหญ่ใช่ไหมเราตื่นเต้นแต่พอเราไปเวทีเล็กเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยเวทีใหญ่เราผ่านมาแล้ว
ผ่านมาแล้ว
เวทีเล็กก็จะแบบผ่อนคลายลงมาอะไรเงี้ย
เขาเรียกว่าเล่นตัวเป้งก่อนเล่นตัวเป้งก่อน
ใช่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 
อ่ะเป็นไงบ้างคะคณะกรรมการอ่ะ
ตอนนี้กำลังเคร่งเครียดกันมากนะครับข้างล่างอยู่
อีกนิดนึงอีกนิดนึงได้ เราชิวๆอยู่แล้วถูกไหมล่ะ
เออ
ผู้เข้าประกวดของเราตอนนี้นะคะก็พักผ่อนอยู่ทางด้านหลัง
อืม
ใครที่เดินผ่านไปผ่านมานะคะชื่นชอบตัวละครไหนเดินเข้าไปสะกิดขอถ่ายรูปได้นะคะแต่ว่าขออนุญาตกันนิดนึงเนาะ
ได้ ใช่
ใช่เพราะเราก็ถ่ายรูปได้ทุกคนเลยนะคะอ่ะแล้วก็ตอนนี้ระหว่างรอคะแนน อ่ะโหลดเลย
โดนเลยมี dead air
สมอง reload เมื่อกี้เป็นอาเนียกด stop นิดนึงนิดนึงค่ะสำหรับงานมหกรรมนิยายนานาชาติในวันนี้นะคะเป็นวันแรกด้วยนะนี่คือเรามาเปิดเลยวันที่
โอ้
26 พฤศจิกา
ถึงวันที่
5 ธันวาบอกเลยว่ามีจัดเต็ม2
5
อาทิตย์กว่าเลยนะเนี่ย
ครับผม
เนาะ ใครที่เดินผ่านไปผ่านมา
อยู่ยาวๆไป ใครที่ไม่ว่างวันไหนก็มา
ใช่ว่าวันไหนก็มาวันนี้ไม่ว่างอาทิตย์หน้าไม่ว่างไม่เป็นไรมีตั้งหลายวัน
ใช่ผมเดินก็ไปดูว่าจัดบูธดีนะที่สำคัญคือเย็นนะ
เนาะ เย็น
<laughs> มันหลบร้อนได้
อ๋อ ค่อนข้างที่จะเย็น บอกได้เลยอันเนี้ยคอสเพลย์ลองเดินแวะๆเข้าไปจะได้ไม่ร้อนมาก
เออ
เนาะ อ่ะ
ตอนนี้ผมเห็นผู้เข้าประกวดแต่ละคนก็แบบว่าโอ้โหเคร่งเครียดกันมาก
เครียดเครียดระหว่างรอคะแนนไง
แบบวันนี้ผมรู้สึกว่าใครที่ ไม่ได้รางวัล เขาก็ไม่ใช่ไม่ดีนะวันนี้คือดีบอกอันนี้พูดจริงๆเลยว่าตัดสินยากมากคือทุกคนแบบเล่นดีมากอาจจะมีเฉือนกันเล็กๆน้อยๆนั่นแหละ
ตัดสินยากเนาะ
ก็คือว่า ทุกคนดีแต่ใครผิดพลาดน้อยที่สุด นี้ดีกว่าเพราะแต่ละคนก็หยิบเอาโชว์ของตัวเองมาที่มันไม่เหมือนกัน ซึ่งมันไม่เหมือนกันอยู่แล้วอยู่ที่ว่าคุณน่ะทำโชว์ของคุณได้สมบูรณ์แค่ไหนแล้วก็ผิดพลาดน้อยแค่ไหนแค่นั้นเองครับ
นั่นเองนะคะแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง เขาบอกโอเคแล้ว
โอเคแล้ว
โอเคแล้วทุกท่านค่ะ ผู้เข้าประกวดทุกท่านค่ะตอนนี้ผลคะแนน มีแบบว่า เท่ากันอะไรอย่างงี้ไหมมีต้องตัดสินไม่มีนะคะอ่ะโอเค